สวัสดีค่ะ หนูชื่อไตเติ้ลค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ วันนี้มาเรียนร้องเพลงค่ะ หนูเพิ่งเคยเรียนร้องเพลงครั้งแรกค่ะ ก็กลัวๆอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าก็โอเคค่ะ ปกติหนูเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ แต่ว่าหนูชอบฟังเพลงค่ะ ชอบเต้น แต่ว่าก็หนูไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ วันนี้เพลงที่หนูเลือกมาฝึกอะค่ะ คือเพลงพิง แต่ว่าพอลองมาฝึกเข้าจริงๆแล้วมันยากมากเลยค่ะ ครูก็เลยให้ลองเปลี่ยนเป็นเพลงที่หนูชอบค่ะ ชื่อ blueflame ค่ะ ของ LE SSERAFIM ค่ะ หนูเลือกเพราะว่าหนูชอบเต้นค่ะ แล้วก็เลยอยากลองเต้นแล้วก็ร้องไปด้วยค่ะ สิ่งที่หนูได้จากการเรียนร้องเพลงนะคะ คือการเปล่งเสียงโน้ตค่ะ แต่ว่าหนูยังเปล่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ ส่วนที่สองหนูได้ได้การฟังค่ะ หูหนูรู้สึกว่าฟังดีขึ้นมากเลยค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่ไม่มีความมั่นใจนะคะ แต่ว่าชอบร้องเพลงค่ะ ก็ลองฝึกดูที่บ้านนะคะ ลอง search ใน YouTube ดูนะคะ สู้ๆนะคะ